สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ วันนี้วีโก้นะครับ ของพี่เอก พี่เอกของเรานะครับพี่เอกด่านเกวียนของเรานะครับ มาซ่อมเบรกนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลังนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลังพร้อมเจียจานนะครับ ผม แล้วก็ซีลเพลาข้างรั่วนะครับ ซีลเพลาข้างรั่ว เดี๋ยวจะทำการซ่อมแซมนะครับ ส่วน ดีแม็ก คันนี้ก็มา สลับยางตั้งศูนย์นะครับ แต่พอปรากฏว่าขึ้นลิฟต์แล้วล้อคดครับล้อดุ้ง อ่าล้อดุ้งนะครับ ล้อดุ้ง ล้อดุ้งนะครับล้อดุ้งเดี๋ยวเราก็จะดัดดัดล้อนะครับ ส่วนช่างก็เจียจานนะครับ วันนี้ไม่ว่างเจียจานจะต้องไปดัดแม็กนะครับ อ่าให้ช่างเจียไปก่อน แล้วผมจะมาดัดล้อแม็กให้ลูกค้านะครับ ขึ้นเครื่องปุ๊บก็คดนะครับล้อคดนะครับ ครับ ครับล้อดุ้งครับผม นี่ครับ อ่าคดตรงนี้นะครับ คดตรงนี้ครับเนี่ยตกหลุมมานะครับทำให้ล้อคดเดี๋ยวจะดัดให้ลูกค้านะครับ มาสลับยางตั้งศูนย์กับเราก็เลยเช็คล้อแม็กให้ด้วยนะครับ ถ้าแม็กคดแม็กอะไรก็จะดัดนะครับ ผมแต่เสียตังค์นะครับ ไม่ใช่ดัดฟรีนะครับ อ่าดัดก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผม อ่าค่าดัดก็หกร้อยบาทครับผม สอบถามได้ครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด เจ็ด สองครับ ด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็กโคราชครับผมขอบคุณครับ